ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
แอฟปลื้มใจน้องปีใหม่ตื่นเช้าเข้าครัวทำอาหารให้คุณแม่ เป็นคู่แม่ลูกขวัญใจใครหลายๆคนสำหรับคู่ของคุณแม่แอฟ ทักษอรและลูกสาวน้องปีใหม่ที่เราแฟนคลับจะเห็นคู่นี้ตัวติดกันตลอดเห็นคุณแม่ที่ไหนก็ต้องเห็นคุณลูกที่นั่นแถมตอนนี้น้องปีใหม่ก็โตเป็นสาวยังคุยเก่งเด็กตลก โพสท่าถ่ายรูปก็เก่งอีกด้วยจ้าล่าสุดคุณแม่แอฟได้โพสต์ภาพของน้องปีใหม่ซึ่งกำลังเข้าครัวทำอาหารให้คุณแม่หลังจากที่กลับมาจากปั่นจักรยานโดยโพสต์ระบุข้อความว่าเมื่อเช้าไปขี่จักรยานกลับมาลูกสาวทำ scrambled egg ไว้ให้คุณแม่อร่อยมากค่ะขอบคุณแม่ครัวตัวน้อยนะคะเรียกได้ว่ายิ่งโตก็ยิ่งน่ารักทั้งเรื่องความ มีมารยาทและเรื่องความเป็นสาวหวานน้องปีใหม่ก็สามารถทำออกมาได้อย่างดีเลยทีเดียว